ชนบุรี
นะคอนสะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นะ
หวานหวาน
เลย
เชียงราย
เชียงใหม่
น่าน
ตราด
ภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ต
โอ้เอาแล้วเหรอ ยังไม่ห้าสี่สามมันเอาแล้วไอ้เหี้ย
เอาเลยเอานี่เลย
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นต่อจังหวัดกันโดยใครที่ต่อจังหวัดไม่ได้เราจะทำการรนเทียนอย่างนี้ มาเริ่มกันเลย
เฮ้ยใครบ้างอย่าเพิ่ง
มีมึงกูเกมแมน
แต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญเยอะแพนไปดู
เออไปไป
ไม่นั่งนั่งดูเฉย
เราจะเริ่มคู่แรกมี
กูเห็นใครไอ้น็อต
ไอ้ที่ไอ้ท็อปไอ้ ห้าสี่สามเริ่มจากแมนครับจังหวัดแรก บุรี
การจะ
นะ
บุรี
สะ
แก้ว
หนึ่ง สองสนามสนามสนาม
สกลนคร
สระบุรีเฮ้ยอย่าอยู่ใกล้กูเหี้ย
ไม่ร้อนไม่ร้อนเราดู
ไม่ร้อน
ให้มันผ่านอากาศไปก็ได้อ่ะต่ำๆหน่อยอ่ะโอเค ไม่ร้อนไม่ร้อนเราดู
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกติกาเราจะออกไหมอ่ะหนึ่งสองสาม
ไปเร็วสู้พัน
บุรีสุ
ซา
ทานี
สะ
แก้ว สิงห์
บุรี
ชนบุ
รี
นะคอนสะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นะ
หวานหวาน
ละ
ชะสี
มา นะ คอน หนึ่ง สอง สามไป
นครนครพนม
นครนายก
นครศรี
เมื่อกี้มึงช็อตไปเยอะนครศรีอยุธยาก็มี
Ready go
ขอขอเชิญคุณไปพักก่อนนะ อย่าอย่ามาอย่ามามาก่อน
เอากูเหรอ
นี่นี่อ่ะหนึ่งสองสาม
เลย
เชียงราย
เชียงใหม่
น่าน
ตราด
ภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ต
ไอ้เกลเลยเกลเลยเกลเลย
จะเล่นพยายามเดียว
เดี๋ยวที่สุดแล้ว
เอาออกเลย
ไอ้ไอ้ไอ้บุ้งเอามา
ตาต่อไปตาต่อไปคนสุดท้ายที่รอด
โอ้ย
เอาไม่ใครคนแรกล่ะ
ไอ้แมน
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น
ไอ้แมน
สะ
ละ
บุรีชน
บุ
ลี
สิง
บุรี
สะ
แก้ว
ปทุมปทุมปทุม
บ้านเกิด
ปทุมปทุมเหรอ
หยุด
ถือถือ
โอ้ยไม่ถึง
เริ่ม
เริ่มยัง
ready
go
พัด
ลุง
พัง
งาชน
บุ
รี
บุรี
ล
อัม
พูนพูนพูนเฮ้ยเอาพูนเอาพูน
มีแต่ล
ไม่ใช่ลำ
ำ
อัมนี้อัมนี้อำนาจเจริญ
เอา
นิ่งๆดิ
รอเจอข้างใน
กูกูจริงๆไอ้มามันร้อนป่ะวะมันร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ำได้ได้รับได้รับได้
พร้อมนะไอ้มาพร้อมนะเร็ว
ไอ้น็อตรับไว้ไอ้น็อต
ไหนอ่ะ
ยังยัง
ไม่นิ่งอ่ะเพื่อน
อุ้ยลองลอง
อุ้ยมีแต่ตัวแข็งๆแล้วตอนนี้
หนอง
บัว
ลำผู
สิง
บุ
รี
อำ
หน้า
จะ
เลิน
ร้อยเอ็ด
เฮ้ย
สุ
พัน
บุ
ลี
ลบ
บุ
ลี
พันเอาอะ
ลุง
เฮ้ย
กะ
ปี
เฮ้ย
เลย
ปลา
น่าน
ล
ปาง
หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาว
ไอ้เหี้ย
มันหนาว
มันเล่นไม่ได้
ลำปางหนาวมาก
ำมามา
โอ้ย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 จะเป็นสายเลย
เลี้ยงเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ชอบกินแล้วกัดฟัน สองคนสองคน อ่า เออไม่กลางว่าไว้เพียง
กุ้งเทพมะหานะคอนอะมอนรัตตังนะโกสินมะหินทะลา
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ พี่เบรกไงเพื่อน
ฮะ
อะไร
อะไรพี่เบรก
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายคือเอานิ้วจุ่ม
สู้เลย หลังไม่ออก โอเคไอแมน แมนเป็นผู้ชนะ
มาเราชู
เราชูใครบ้าง อ่าเดี๋ยวให้แมนเริ่ม
เฮ้ยค้าขาดิไปยืนค้าขากันยืนขากัน
ใกล้แมนแมนเก่งไอ้สัส
อยู่เด็ดเรียบร้อย
โออาหลอด
ไม่เอาสบู่นะไอ้ป้อม
สบู่อะ
นะ
เฮ้ยเริ่มที่บูม
เฮ้ย
ก่อนยัง
ก่อนนะแล้ว
Round two
คอน
ready
ใครอ่ะ
อ่าบูมสตาร์ท
เดี๋ยวบูมเริ่ม
โอเคมา
บูมแล้วบูม
บูมแมน
อ้าวบูมแล้วบูมแล้วเหรอ
บูมแมน
อ้าวมึงมึงเลย
อ่างั้นแมน
แม่งมึงเลยนั่นมึงเริ่มเลยถ้าเดี๋ยวให้มึงเริ่ม
อย่าไปอย่าไป
แมนสตาร์ท
เริ่ม
หนอง
บัวรำ
คูณ
หนอง ไข่
ขอน
แก่น
สุ
รา
ทา
นี่ สุ
พันบุ
ลีสิง
บุ
ลีสุ
ลา
ทา
นี
เฮ้ยสามเป้า
ปะ
จวบ
คีลี
ขัน
สะ
แก้วนะ
คอน
นายก
เลย
อะ
อร่อยอะไรมึง
อร่อย
มึงกินอะไรอยู่เหรอ
เฮ้ยลองมือไว้ลองมือไว้มันหนีแน่ไอ้รีบกระแทกซ้ำซ้ำกระแทกหลบได้อีก
พันเนี่ย
แกจับพริกแกจับพริก
สะบัดได้เหมือนกันเลย
โอ้ย
โอ้ย
ต้องจกรอด
เมื่อกี้ที่ใครเริ่มพี่เต้
อย่ามา
กูสตาร์ทใช่ปะกูใช่ปะ
ซีเรียสมากเลยนะเว้ย นะ กูนึกว่าเล่นมุก เอามาเอามาเริ่มมา
นะ
คอน
นาโย
ชะ
เชิง
เศร้านะ
คอน
อะไรนะ
ถม
นะ
วิมกมกมก
ไป
นะโมตัสสะ มันเยอะแล้วเร็วเยอะ
แน่ โม
นะโม
มา
มันจบแต่เพื่อนเริ่มที่ลี่
สตาร์
นะ คอน
ปะ
จบ สะ
ละ
บุรี
ขอน
แก่น
สิง
บุรี
นา
นาอะไรวะ
นาอะไร นาอะไร
มีนาอะไรด้วย
นา
เอ๊ะ
ไปก่อน
นาลาหรือนาลาวะ
มันต้องนาลา
ไอ้แบนเบา
นาลาหรือนาลา ไอ้บูมบักไอ้บูมบัก
ไอ้บุ้มบัก
ไอ้บูมบัก
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
เออ sorry
ไอ้เหี้ยเป็นนาลาธิวาสกูไม่เคย
อ่ะเริ่มที่ใคร ไอ้บูมใหม่
ปัดตา
มี
เลย หน้า
ตา
สิง
บุรีสุ
พันบุรี
สุโข
ไทย
สะ
ละ
ละสละ
ไม่ใช่ไปแล้วเหรอ
ก็เมื่อกี้ไง
เอาไอ้นี่โดน แหมชอบนักผิวขาวๆ น้ำน้ำโม
ได้เป็นไงเป็นไงบ้างบ้างบ้าง
เฮ้ยได้ด้วย ทนได้เหรอ
บังตาดิว่ะ
มาเริ่ม
ลากฮะ
ฮะ
ถูกแล้ว
ปลากคืออะไร
ลา
ฮะ
ลาก
ลาก
ฉันแน่
อะไรอ่ะ
ลากซาบู ลากซาบู
คำชวนคุย
ทำไมชวนคุย ลากอะไรไอ้เหี้ยกูสักมาขนาดนี้แล้วกู
ไอ้แม่ ไอ้เหี้ยน้ำตา
มึงเริ่ม
บึ้ง
การ
การ
จะ
นะ
บุ
ลี
นะ
คอน
ปะ
ถม
นะ
จะจะจะ
ไอ้เหี้ยแบบไม่ต้องเล่นเลยไอ้เหี้ย
โดนนะจ๊ะ
นะจ๊ะไม่ต้องเล่น ได้ด้วยพวกกูดูอ่อนแอไปเลยเมื่อกี้
กูถือ
ดีเออนี่เล่นดี
ไอ้เตียนเตียนไปเฮ้ยมึงทำอุ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก
หนอง
คาย
หนอง
บัว
ลำพู อะ
ยุทธ
ทะ
ยา
สะ
บะ
บุ
ลี
สะ
แก้ว
สะ
กล
นะ
คอน
สะ
สะพ่อมึงบอก
มันจะบอกมาบอก
อุ้ยมันเยอะมากเลย
อุ้ยไม่ใช่สับคนเลยนะ
แม่พี่จะต้อง
สมุทรปราการสมุทร
อ๋อสระผมสระผมแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สะอาดอะไร
อุ้ยอยากแข็งกูเพื่อน
เดี๋ยวมาตรงกลาง
อยากแข็งกูเพื่อน
เดี๋ยวมาตรงกลาง พี่ได้นะพี่ได้นะเร็วเร็ว
เฮ้ยมึงแขนเดี๋ยวจะโดนเชือดนะ
เออ
อุ้ยอุ้ยมันเยอะมากเลยเพื่อน
อย่าอย่า เฮ้ยหลบหลบ
อุ้ยหลบเอาหลบหลบสองมือหลบหลบสองมือ
ลาลบเลยไหมหลบใช่ไหม หลบใช่ไหม
ไอ้เหี้ยอย่าหลบ
เหี้ย โอ้ และแม่ก็คือคนที่ต่อจังหวัดเก่งที่สุดในสตูตอนนี้ไม่มีใครลงแมนได้แมนเนอร์ฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ให้พวกเราด้วยนะครับ
น้ำลายเยอะมากไอ้เหี้ยคนเหี้ยเนี่ย
กดติดตามพวกเราด้วยนะครั
เราจะกลับมาลงคลิปกันแล้วนะทุกคน
บ ใช่
ลงทุกวันอ่ะ
ทุกวัน
ทุกวันเสาร์
อ่า โอเคสำหรับวันนี้ไปนะครับ